สวัสดีค่ะ ทักทาย วันจันทร์ วันจันทร์ เป็นวันที่หลายคนนะคะ อาจจะยัง ไม่ค่อยแอคทีฟดีนะ วันนี้นะคะ หญิงมาไลฟ์แบ่งปันเนาะว่าเราจะ ใช้โยคะหัวเราะนะคะมาช่วยเราในตอน จะไปทำงานได้อย่างไรนะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เราจะมากระจายความสดชื่นและเสียงหัวเราะนะคะ ออกไปให้กับทุกคนเลยนะ ตอนเช้า เราจะมาเริ่มหายใจกันก่อนนะคะ เพื่อที่จะ warm up ร่างกายของเรานะคะ ออกซิเจนนะ เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้สมองของเรานะคะ สดชื่นนะหญิงชวนทุกคน หายใจเข้าไปพร้อมกัน หายใจเข้า หายใจออก เข้า ห้า เห็นนะคะ สวัสดีค่ะพี่หง เดี๋ยว ได้ยินอยู่ไหมคะ หญิงกันละ
พี่หงอยู่โรงพยาบาล
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวนะเพื่อน
หงโทรหาหมอพี่หงปิดกล้องปิดไมค์เนาะ
โอเค โอเค หญิงก็เลยเห็นเห็นคนนิ่งๆ หญิงก็เลยไลฟ์ใน Facebook เดี๋ยวหญิงเปิดสองกล้องก็พี่หงก็ขยับตามได้กันแล้วกันเนาะ อยู่โรงพยาบาลเหรอคะ คนเยอะไหมคะ โอเค เมื่อกี้นะหญิงบอกว่า ตอนเช้าๆนะคะ ทุกคนก็จะยังไม่ค่อยตื่นอะนะ อย่างตัวหญิงเองหญิงก็ง่วงนอนเหมือนกัน แต่ว่า ให้เราลองมาขยับนะ นั่งก็ได้ ขับรถ รถติด <coughs> ให้เราเปิดเพลงแล้วก็ลองขยับแบบนี้ เมื่อกี้นี้หายใจไปแล้วนะคะ อ่าแล้วก็ ให้เรารู้สึกถึงความ สดชื่นอะนะ ยิ้ม ฮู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 ออกเสียงฮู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  ฮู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  ฮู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 ฮ่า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 ฮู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 ฮ่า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 ฮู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  ฮ่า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  เว้ย โดนแก้วนะ ไหนจ๊ะเอ๋ อ่า จ๊ะเอ๋หัวเราะ <laughs> แอบหัวเราะ <laughs> อายนะคะบางคนไม่กล้าหัวเราะเสียงดังแล้วก็ไม่กล้าหัวเราะให้คนเห็นเราก็ ทำแบบแอบหัวเราะเนาะเราจะหัวเราะ ไว้หลังหลังมือของเรานะคะ หายใจเข้า หัวเราะ แอบหัวเราะนะคะ โอ้ โยก ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ฮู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 ฮ่าฮ่าฮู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 ฮ่าฮ่ายื่นมือขึ้นมานะคะ พัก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  อ่าพักหายใจ ตอนหายใจออกนะคะหญิงให้เทคนิคเนาะให้เราคิดว่าเราอ่ะกำลังปล่อยความร้อนออกจากร่างกายขณะที่หายใจออกเราปล่อยความเครียดเราออกไปจากร่างกายนะคะเราสลัดนะปล่อยความกังวลเราออกจากร่างกายขณะที่เราหายใจออกนะอ่าเรามาทำพร้อมกันหายใจเข้า ยิ้มหายใจออกอ่า เอาความกังวลออกไป อีกสองครั้งเข้า เอาไอพิษไอโรคออกไป เข้า ยิ้ม ครั้งที่สาม เอาพลังไม่ดีออกไป อ่าเยี่ยมมาก ผ่านไปแล้วนะคะกับยกที่หนึ่ง ยกที่หนึ่งที่หญิงชวนทุกคนให้มาขยับร่างกายกันก่อนเพื่อให้ร่างกายเราตื่นตัวนะวันนี้เดี๋ยวหญิงจะให้เทคนิคเพิ่มเติมนะเราจะมาเคาะร่างกายสนุกสนุกกันเคาะร่างกายนี่แหละนะ อ่าทุกคนใช้กำปั้นของเรานะไม่ต้องเคาะแรงนะคะไม่ต้องเคาะแรงให้เคาะด้วยความรักนะ เราจะมาเริ่มเคาะหัวกัน <laughs> ตื่นตื่นตื่น อ่าเธอตื่น <laughs> อ่าสมองนะคะให้สมองตื่นตัวเบาๆเบาๆนะ เออ <laughs> ค่ะ อ๋อเคาะแก้มเคาะหน้า <laughs> สดชื่นเบิกบาน อ่า อ่าเคาะหน้าอกของเรา ด้วยความรัก <laughs> หัวเราะถ้าเราอยู่ที่สาธารณะนะคะเนาะหรือว่านั่งอยู่ในรถไฟฟ้ารถเมล์นะแล้วมาดูคลิปนี้ของหญิงเราอาจจะหัวเราะเสียงดังไม่ได้เนาะเดี๋ยวช่วงท้ายหญิงจะมาให้เทคนิคการหัวเราะแบบไม่มีเสียงเนาะแต่ตอนนี้ให้เราขยับร่างกายตามหญิงก่อน อ่าเคาะเคาะเคาะยืดแขนมา อ่าพี่หงนั่งรอคุณหมอนะคะก็ทำได้อ่ะยืดแขนนะคะ เออ หัวเราะ อ่าสลับ พอ โอ้อ่าท้องท้องท้อง ตบตบตบ ขยม นะ เขย่าร่างกายเราเบาๆ ระหว่างนี้หายใจเข้าหายใจออกสบายสบาย อ่า ตบตบตบต้นเราด้วย หายใจเข้า หายใจออกสบาย ช้าๆยืดแขนไปกว้างๆหงายศีรษะขึ้นเล็กน้อย ค้างไว้ โยกตัวเบาๆ อ่าเหมือนเราเป็นหุ่นยนต์นะคะหุ่นยนต์ ลองขยับตามหญิงนะคะ เข้า ออกเสียงฮาด้วย เมื่อกี้นะคะที่หญิงบอกว่าหญิงจะมาแบ่งปันเนาะการหัวเราะ แบบเบาๆไม่มีเสียงเนาะเวลาที่เรา อยู่ในรถเมล์นะคะหรือว่าอยู่ในที่สาธารณะนอนแล้วเราอยากที่จะ ฝึกโยคะหัวเราะนะคะ อืม อยากจะให้ทุกคน ฝึกที่จะหัวเราะแบบไม่อ้าปากก่อนนะ <laughs> ยิ้ม ให้เรารู้สึกหัวเราะอยู่ข้างในร่างกายเรา <laughs> ออกเสียงฮือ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 นะในในลำคอนะคะลองทำไปพร้อมกันอ่าหายใจเข้า ออกเสียง <laughs> เหมือน ให้ความรู้สึกเราอะค่ะ มันมี ความ อิ่มเอมอยู่ข้างในนะ หายใจเข้า หายใจออก อีกสองครั้งเข้า หายใจเข้า หายใจออก ยิ้ม หายใจออกฮ่า ให้เรานะคะเมื่อกี้หญิงบอกว่า อืมบางคนอาจจะยังยิ้มกว้างๆไม่ได้นะคะเราก็ยิ้มแค่ ไม่ต้อง ไม่ต้องเห็นฟันนะดูสินะลองทำตาม หลังจากนั้นนะคะให้เราค่อยๆขยับมุมปากให้มากขึ้น นะ ยกมุมปากเราขึ้น ให้รู้สึกว่าหน้าเรานะคะ เป็นดอกทานตะวันนะ <laughs> แล้วก็เริ่มยีฟัน <laughs> นะเราจะทำ Smile Meditation นะอยู่กับการยิ้มของเราสักครู่หนึ่ง นะแล้วก็หัวเราะฮึฮึฮึค่ะ <laughs> หัวเราะไม่มีเสียงนะ ตอนนี้เราจะมาสู่ การหัวเราะนะคะ Laugh Meditation แล้วนะ ให้เราเคลื่อนไหวร่างกายเบาๆ เดี๋ยวจะสาธิตให้เพื่อนๆดูนะคะว่าหัวเราะไม่ต้องมีเสียงมันเป็นยังไงนะให้ดู feeling ของหญิงนะ นะปล่อยอิสระนะคะ ให้ความรู้สึกนำเราไป โฮ โฮ ฮ่าฮ่าฮ่าเอาโฮ โฮ ฮ่าฮ่าฮ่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 า โฮ โฮ ฮ่าฮ่าฮ่าโฮ โฮ ฮ่าฮ่าฮ่าออกเสียงโฮ ฮ่าฮ่าฮ่าโฮ โฮ ฮ่าฮ่าฮ่าโฮ โฮ ฮ่าฮ่า อ่ามีบางคนเข้ามาแล้วเนาะ <laughs> เมื่อกี้หญิงหัวเราะไปเยอะแล้วนะคะ อ่ะเรา มาใครที่เข้ามาตอนนี้นะคะทำไปพร้อมกันอ่าสวัสดีค่ะพี่ขวัญนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวหญิงต่อหัวเราะให้อีกหน่อยนึงเนาะ นะคะให้ทุกคนทุกคนเคยขัดฟันใช่ไหมคะขัดฟันไหมขัดฟันเนาะเราอะขัดแต่ฟันเนาะแต่เราไม่เคยขัดสมองเราเลยเนาะมาทำท่าหัวเราะขัดฟันกันให้ทุกคนหยิบไหมขัดฟันดึงออกมาค่ะ ยืดลองทำตามหญิงดู ยืดนะ อ่าเรามีได้ขัดแล้วเราขัดสมองเราตอนนี้เลย <laughs> นะมาหญิงเปิดเพลงให้ดังหน่อย เนี่ยขัดสมองเรา เออ ขัดหูเรา วันนี้นะคะเป็นวันจันทร์สมองเราจะได้สะอาดสะอาดนะคะ ขณะขัดนะคะยิ้มไปด้วย อ่ากางเข้าเอามือกางเข้ากางออกแบบนี้ค่ะ <laughs> อ่า อ่าเราถอดสมองของเรามาล้างกันดีกว่าอ่ะทุกคนแหวกสมอง หยิบสมองของเราออกมานะคะ อ่าดูนี่เป็นก้อนสมองเรา <coughs> ก้อนสมองเรานะ ขัดค่ะขัด หายใจเข้าเราหายใจเข้าไปพร้อมหญิง หายใจออก เข้า หายใจออก เอาความเครียดออกทางปากนะคะ หายใจเข้า หายใจออก อ่าพักหายใจ ดึงมือเข้ามา เบาๆหายใจออกขยับมือออก เอาความกังวลออกไป เป็นยังไงคะวันนี้หญิงไลฟ์กี่นาทีแล้วก็ไม่รู้เนาะ <coughs> ก็หวังว่านะคะไลฟ์นี้จะทำให้เพื่อนๆเนาะ สนุกนะคะแล้วมี energy ในการไปทำงานวันนี้นะคะโยคะหัวเราะนะเรา ได้ประโยชน์หลายอย่างนะคะนอกจากที่จะเปลี่ยนอารมณ์เราเปลี่ยนบุคลิกเรานะคะ การหายใจและการหัวเราะนะยังทำให้เราได้รับออกซิเจนมากขึ้นนะคะแล้วคายคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาได้เยอะขึ้นกว่าการหายใจปกติเนาะวันนี้หญิงก็จบไลฟ์เท่านี้นะคะใครที่ชอบเนาะสามารถเข้าไปกดติดตามนะคะที่ YouTube Yinglaughlaugh ได้นะหญิงมีช่อง YouTube อยู่นะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะฮ่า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 